วันนี้จะมาลองยิงแบนเนอร์ Irida นะครับ เป็นหนึ่งในแบนเนอร์ของครบรอบ หก ปีของ Pokemon Master Ex ครับ ผมมียิงไปสักพักหนึ่งแล้วแหละ แต่ว่า no luck เลยครับแบบไม่ได้สักอันเลย เกลือมาตลอด อืม คอเรส แต่ก่อนใช้บ่อยมากนะครับตัวนี้แต่ว่าหลังจากได้ตัวดีๆมาแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้ละครบสามดาวแล้วรู้สึกว่าจะมีเป็นไวรัสได้นะ เหมือนจะทำให้ชาร์จทั้งสนามได้ โอเค ยิงต่อครับ อ่ะ ได้แต่ตัวเกลือแล้ว กลับไปยิงแบนเนอร์ Irida ครับ ผมมีหลักการครับว่าถ้าเกิดว่าได้เกลือมาเยอะแล้ว ครั้งต่อไปน่าจะไม่เกลือ มายิงครับ คุณ Irida อันนี้ยิงไม่เกือบครบสี่ร้อยนะครับ นี่เหลืออีกครั้งสองครั้งก็ครบแล้ว เฮ้ยมามา อืม ไม่ใช่อยู่ดี ไม่ไม่เคยใช้นะตัวนี้ มีคนบอกว่ามันกาก ก็เลยไม่ไม่เคยลองอัพ ไม่เคยลองใช้สักครั้งเลย อ่ะ เราลองไปยิงที่อื่นต่อครับมาลองที่แบนเนอร์ แบนเนอร์นี้บ้าง โอเค เกลือครับ อ่ะ มานี่ต่อ ยิมจะมี rate ที่ต่ำกว่านะครับ จะไม่ค่อยได้สี่ดาวเท่าไหร่ เอ้ยไม่ใช่ จะไม่ค่อยได้ห้าดาวเท่าไหร่ เกลือมาสองอันแล้ว เรามาดูกันว่า Irida จะมาหาเราหรือยัง เกลือสามรอบติด ตอนนี้จะครบสามร้อยครับ เหลืออีกสองครั้ง มันก็ไม่ได้หวังอะไรเลยนะ เพราะว่ายิงมาสิบสองครั้งก็ไม่ได้สักที แห้วตลอดเลยครับ โอ้โห เฮ้ย มีหลายตัวเหมือนกันนะเนี่ย นี่ดูดิ มี มีที่ยังไม่มีหลายตัวเลยครับ โอ้โห เลือกไม่ถูกเลยอะ จริงๆแบบว่าเหมือนเอามาหลอกอะ จริงๆพวกนี้ก็ไม่ใช่ว่าไม่แย่นะ ไม่ใช่ว่าแย่ แต่ว่า มันยังมีโอกาส มีโอกาสปะวะ โอ้ย อ่ะ แต่ว่ามันมีโอกาสที่จะมาพวกเนี้ย มีโอกาสที่จะ rerun อีกครั้งนะ มีเห็นอยู่ โอ้ย โฮโอนี่ก็อยากได้ อือ shiny โฮโอ อือ อ่ะ แต่ยังไงซะ ไปจุดหมายเราดีกว่าครับ จุดหมายเรามีแค่ตัวเดียวครับ คุณ Irida เป็นตัวใหม่ก่อนดีกว่าครับ เพราะว่าตัวตัวเก่าเนี่ยมันอาจจะแบบ เดี๋ยวเขาเอามา rerun ใหม่ได้ ยิงมาสิบสองครั้ง แห้วมาตลอดครับ ในที่สุดก็สมหวัง ไม่สมหวังนะ ปืน Meeting is order in this vast space อู้เป็นบทในเกมเลยครับ พูดเกี่ยวกับความกว้างใหญ่ของแผ่น ดินอื
My name is Irida. The world is vast, and I'm eager to learn a lot more about it.
ม นี่ จริงๆผมอยากได้ตัวนี้ตั้งแต่ตอนที่มันมาเป็น เป็นเกรซิออนแล้วนะ แต่ว่า ตอนนั้นยิงไม่ทัน ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าอะไรเก่งไม่เก่ง ก็เลยไม่ได้ยิงไปครับ แล้วคนใช้เยอะมากนะ Irida กับเกรซิออนเนี่ย ใช้คู่กับเรสเรสภาคภาคฟรีเซอร์ ไหนๆก็ได้แล้ว ยิงตั๋วให้หมดเลยดีกว่าครับ อันนี้น่าจะ starter สักตัวนะ อ่า เฮ้ย
Alola!
เอมบริออน
Alola! Isn't that a fun word to say?
เฮ้ย ตัว นี้ไม่เคยได้เหมือนเห็นว่าเก่งอยู่นะครับ เป็น Attacker เอ้ย อีกตัวหนึ่ง อ่าโอเคดิ สโฟตัวนี้
Let's show them what we're made.
กำลังอยากได้ Attacker ที่เป็น Physical อยู่พอดี ลอง banner อันนี้อีกสักหน่อยครับ banner นี้จะการันตีได้ตัวดีๆเลยนะครับ ก็ยิงแต่ละรอบคือโอเคทุกรอบเลย ลองดูอืมอืม อืม เฮ้ย อาคาริ
Hi, I'm Akari from the Hisui region.
เหมือนตัวนี้จะเป็น Dark Physical Attacker ที่ดีกว่าตัวเมื่อกี้
I'm a member of the Galaxy Team Survey Corps.
อีกนะครับดีกว่า
Nice to meet you.
Umbreon มี Set Up Dark Damage Field ได้ อ่ะ รออีกตัวเลยดีกว่าครับ Are you my new teacher? Psychic สักตัวมั้งไอ้ไฟเหรอ
My name's Morty. Care to see the results of my secret training?
มัสบิบะกับ Shiny Ho-Oh โคตรบังเอิญเลยครับ เพิ่งพูดไปเมื่อกี้เองว่าอยากได้ตัวนี้ ว้า ว
It's hard to describe the joy you feel when you finally come face to face with a legend.
ถ้าว่า ตอนนี้ทีม ไฟผมน่าจะ perfect แล้ว ผมมีอาร์ต สุดซิเวอร์ที่เป็นโฮโอด้วย มีอันนี้ไปอีก อืมไหนๆก็ไหนๆแล้ว อันนี้ต่อเลยแล้วกันครับ โย่ อืมตัวเดิมครับ อันนี้เป็นแบบการันตีห้าดาวนะครับพอดีเก็บมาเยอะแล้ว มันเลยได้ทั้งหมดสิบครั้งเลย แต่อันนี้ก็จะไม่ได้ดีเท่ากับแบนเนอร์ที่แล้วนะครับ มันจะเป็นห้าดาวแบบ ทั่วๆไปอ่ะ ไม่ได้เป็นแบบพวก Master Fair หรือพวกอีเวนต์สำคัญ มันจะเป็นห้าดาวแบบพวกนี้ครับ อย่างโอลิเวียเองก็แบบโอ้
I'm starting to feel like
โอลิเวียยังไม่ห้าดาวอีกเหรอ จำจำเนี่ยอ่าอารูล่า อ่าก็ถือว่าก็โอเคนะ ก็ได้ Irida มา แล้วก็ได้อาคาริมาเป็นฮิซุยทั้งสองตัวเลย แล้วก็มีแถมเป็นโฮโอ Shiny โฮโอมาด้วย ที่เหลือถือเป็นของแถมครับ แต่ก็ หมดหมดเพชรแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวมีแบนเนอร์โบโลมา
Now I'm really a force to be reckoned with.
ก็ อยากได้เหมือนกันนะ แต่ ว่าตอนนี้เพชรเหลือหลักร้อยอะไม่น่าจะทัน แต่ยังไงซะ Irida น่าจะดีกว่าโวโลนะ คือโวโลก็เก่งแหละ แต่ว่าพวก Anniversary น่าจะ
I feel a surge of power.
น่าจะเก่งกว่า